ต่อไปนะครับหลังจากที่เราดูออกแบบแล้ว ตอนต่อไปที่เราจะดูก็คือเรื่องของการที่จะพัฒนาซอฟต์แวร์ตามที่เราได้ออกแบบและเก็บ requirement ไว้ และทดสอบดูว่าสิ่งที่เราพัฒนานั้นตรงตามความต้องการที่ได้set up ไว้หรือเปล่านะครับ เรามาดูตัวอย่างนะครับ บทนี้เราจะดูด้วยว่าสิ่งที่เราพัฒนาแล้วเนี่ย ผลิตภัณฑ์ใดหรือตัวอย่างของบริการใด ซึ่งไม่ผ่านการทดสอบ ไม่ได้มาตรฐานในการพัฒนานะครับ ยกตัวอย่างไม่แน่ใจว่านักศึกษาได้เห็นรูปชัดเจนไหมครับ ถ้าทุกท่านลองดูข้างล่างนะครับ จะเห็นได้ว่าป้ายสัญญาเล็กๆ อยู่ที่อยู่ตรงหน้าประตูนั้นคือป้ายสำหรับ คนพิการ เป็นห้องน้ำสำหรับผู้พิการนะครับ บุคคลที่พิการเนี่ย ย่อมต้องการที่จะสามารถที่จะเข้าห้องน้ำได้อย่าง โดยที่ไม่ต้องใช้บันได แต่ดูด้านล่างเห็นไหมครับ ปรากฏว่าเวลาที่คุณจะเข้าไปใช้ในห้องน้ำนี้คุณต้องขึ้นบันไดไปก่อน ต้องเดินขึ้นบันไดไปก่อน นี่คือตัวอย่างของการที่เราออกแบบซอฟต์แวร์แล้ว ไม่ผ่านการทดสอบ ไม่ได้ดูหรือว่าเวลาที่เราไปใช้จริง เราสามารถจะใช้ได้ตามความต้องการที่เราได้ตั้งไว้หรือไม่ ลองดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ จะเห็นภาพชัดเจนขึ้น นะครับ ด้านซ้ายเราจะเห็นว่านี่คือห้องน้ำนะครับ มีฝักบัวไว้สำหรับอาบน้ำด้านขวานะครับเป็นปลั๊กไฟนะครับตำแหน่งของปลั๊กไฟกับตำแหน่งของดอกบัวเป็นยังไงครับ ตำแหน่งของปลั๊กไฟต่ำกว่าดอกบัว นั่นแปลว่าในการเอาไปใช้งานจริง ๆ แล้วเนี่ยสองสิ่งเหล่านี้ไม่สามารถที่จะใกล้กันได้เลยนะครับ เพราะว่าจะเกิดการ เหตุการณ์กระแสไฟฟ้ารั่ว เกิดอุบัติเหตุได้ อันตรายถึงชีวิตเชียวนะครับ เพราะฉะนั้นในแง่ของการนำไปใช้เนี่ยเราต้องดูด้วยว่าของสองสิ่งเมื่อ ออกแบบดีตามความต้องการ แต่ไม่ผ่านการทดสอบ ที่เป็นฟังก์ชันการใช้งานที่เป็นระบบ โดยเฉพาะเอามารวมกัน แล้วดูซิว่ามันสามารถจะใช้งานร่วมกันได้หรือไม่ นี่เป็นประเด็นนะครับ อีกข้อหนึ่งนอกจากเรื่องของการใช้งานร่วมกันแล้วเนี่ย เราจะมีสิ่งที่เรียกว่า user experience หรือประสบการณ์ของผู้ใช้ ดูในรูปครับ อันนี้คือเครื่องที่เรียกว่า ATM หรือเครื่องกดเงินอัตโนมัตินะครับ ผู้ใช้เป็นไงครับ ไม่สามารถที่จะยืนถึงได้ นั่นแปลว่าในแง่ของการออกแบบออกแบบแล้วเสร็จ แต่พอเอาไปใช้จริง ๆ ปรากฏว่าไม่ได้ผ่านการทดสอบจริง ๆ ว่าสามารถจะใช้ได้ตามความต้องการที่ใช้ได้หรือไม่ ปรากฏว่าผู้ใช้เนี่ยเอื้อมถึงแป้นไหมเอื้อมถึงแป้น แต่ไม่เห็นหน้าจอ นั่นแปลว่าในแง่ของการออกแบบจริง ๆ แล้วเนี่ย สิ่งที่ออกแบบแล้วเนี่ยมันไม่ใช่แค่ออกแบบอย่างเดียว แต่มันต้องไปผ่านการทดสอบในแต่ละส่วนต่างๆ ด้วยนะครับ เราจะลองมองหลักการกันว่ามาตรฐานเข้ามาส่วนร่วมในเรื่องของการที่จะสร้างซอฟต์แวร์และทดสอบซอฟต์แวร์ได้อย่างไร อย่างแรกมาตรฐานมีส่วนเนื่องเกี่ยวเนื่องในแง่ของการสร้างซอฟต์แวร์ได้อย่างไร มาตรฐานจะกำหนดว่าองค์ประกอบที่ซอฟต์แวร์หรือสิ่งที่เรียกว่า software component จะต้องมีกี่องค์ประกอบด้วยกัน และองค์ประกอบเหล่านี้จะจัดเก็บอยู่ใน software library ที่เป็น library and repository ของการบริหารจัดการจัดเก็บที่ดีได้อย่างไร หลาย ๆ องค์กรมีโปรแกรมเมอร์มากกว่า 1 ท่าน บางองค์กรอาจจะมีเป็น 10 ท่าน โปรแกรมเมอร์เหล่านี้หรือคนที่ทำ software development เหล่านี้ สามารถที่จะทำงานร่วมกันอย่างเป็นระบบได้อย่างไร และสามารถที่จะเอาไป deploy ได้อย่างไร ลองนึกภาพนะครับ คนทำงานมีอยู่ 10 คนด้วยกัน เก็บที่ไหนอย่างไร dev แล้วเอาไป deploy ได้อย่างไรบ้างนะครับ นอกจากการพัฒนาซอฟต์แวร์แล้วเนี่ยมาตรฐานจะเข้ามาส่วนช่วยในแง่ของการทดสอบได้อย่างไร สิ่งที่การทดสอบจะเป็นสำคัญเนี่ยคือจะต้องมีการกำหนด test case and test procedure หรือกรณีทดสอบและขั้นตอนทดสอบที่เป็นระบบ เพราะอะไร เพราะว่าการทดสอบซอฟต์แวร์ไม่ใช่แค่การไปเล่นซอฟต์แวร์ และการลองใช้ซอฟต์แวร์ดูซิว่าใช้ซอฟต์แวร์แล้วสามารถจะได้ตามที่ต้องการหรือเปล่า แต่มันเป็นการนำมา requirement มาสรุปให้เห็นว่าสิ่งที่ลูกค้าต้องการแต่ละข้อเนี่ยสามารถจะทำได้จริง สิ่งเหล่านี้เราเรียกว่า test case ตาม requirement spec ที่ได้กำหนดไว้นะครับ เมื่อเราไปทดสอบแล้ว หลังจากการทดสอบเราก็เขียนผลของการทดสอบไว้ใน test report เพื่อให้เห็นว่าสิ่งที่กำหนดเป็นเคสต่างๆ หรือกรณีต่างๆ ในการดำเนินการต่างๆ เหล่านี้เนี่ยของจริงดำเนินการแล้วเป็นอย่างไร เทียบเคียงกับ requirement มีคุณสมบัติ testability อย่างข้อที่แล้วว่าสามารถจะตรวจสอบย้อนกลับได้หรือไม่นะครับ นี่คือสมบัติที่สำคัญของตัวการทดสอบที่จะได้เห็น องค์ประกอบที่สำคัญในการพัฒนาซอฟต์แวร์ต่างๆเนี่ยจะประกอบไปด้วยการเก็บ requirement การออกแบบ และการพัฒนาและการทดสอบ ทั้ง 4 ข้อเนี่ยมาตรฐานจะเป็นตัวเชื่อมโยงแต่ละส่วนให้เชื่อมติดกันและสามารถจะส่งถ่ายงานแต่ละชิ้นงานเข้าด้วยกันได้นะครับ ถ้าขาดซึ่งมาตรฐานแล้ว ลองนึกภาพนะครับ คนที่ทำหน้าที่ในการเก็บ requirement เราเรียกคนเหล่านี้ว่าเป็น business analyst นะครับเป็นเหมือนกับคนที่เข้าไปคุยกับลูกค้าเพื่อวิเคราะห์ความต้องการ โปรแกรมเมอร์ทำหน้าที่ในการ development นะครับ tester คือคนที่ทำหน้าที่ทดสอบดูว่าซอฟต์แวร์นั้นใช้ได้ตรงตามความต้องการของผู้ใช้หรือไม่ ทั้ง 3 ส่วนนี้จะทำงานสอดคล้องกันได้จำเป็นต้องมีมาตรฐานเป็นการที่จะเชื่อมโยงทั้ง 4 กระบวนการนั้นได้นะครับ เพื่อให้คน 3 กลุ่มเหล่านี้สามารถดำเนินการร่วมกันเพื่อให้เกิด 4 กระบวนการ requirement design develop และ test ที่สมบูรณ์ได้นะครับ นี่คือประโยชน์ของมาตรฐานในกระบวนการการพัฒนาซอฟต์แวร์ครับ